Give me all your love, it's kinda cool, kinda cool now. So I can feel it on me.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ท่อผ่าหมกเวฟ 110i ตั้งแต่ปี 2014 ถึงปี 2020 นะครับ ใส่ได้เลย ก็จะเป็นท่อของยี่ห้อ Power Flow เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย มีใบ มอกด้วยนะครับ เท่าที่เห็นนะครับก็จะมีตัวท่อ ขอท่อแล้วก็กันร้อนนะครับ 3 อย่างนี้ซื้อมา 789 บาท รวมค่าส่งด้วยก็เป็น 856 บาทนะครับ ถ้าจะเอาแค่ตัวท่อ ก็จะประมาณ 500 กว่าบาท หรือถ้าเอาท่อกับคอท่อ ก็ 600 กว่าบาท ส่วนเอาทั้ง 3 อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นราคา 789 บาท มาดูตัวท่อกันเลย Power Flow ใส่ฝั่งนี้ กันร้อน มีติดตรงนี้นะครับเนี่ย ทำให้ไม่ค่อยตรงเลย ได้แล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูท่อเดิมๆกับ ท่อผ่าหมกตัวนี้นะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นท่อเดิมเวฟ110ปี2019 110i เนี่ยเอามาเทียบกันก็ จะ รอยผ่าก็จะถูกตัดออกมา ประมาณนี้ ประมาณ1นิ้ว ส่วนท่อนล่าง ก็จะสั้นลงหน่อย คอท่อใหญ่ขึ้น คอท่อ1นิ้ว เดี๋ยวต่อไปเราไปฟังเสียงกันเลย เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อเดิมๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวรอฟังเสียงท่อ Power Flow ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่อ Power Flow ท่อผ่าหมก ยังมีตะแกรงห้องกั้นอยู่
ต่อไปเดี๋ยวก็จะไป เทสรถนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนท่อผ่าหมกไปแล้ว ไปดูว่ารถ จะมีกำลังประมาณไหน ไปดูกันเลย สำหรับสเตอร์ที่ใช้ตอนนี้ก็จะเป็นสเตอร์14 14 34 ยางหน้าก็60 100ยางหลัง70 100รถหน้า1นิ้ว ก็ดูจากเข็มไมล์ก็ กำลังตกไปนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณ108 เดี๋ยวขับรถ ขับดูอีกรอบนึง รอบนี้ก็น่าจะได้เท่าเดิมนะครับ ก็ประมาณ 108 เดี๋ยว โทรถามช่างก่อนนะครับ ก็ เป็น ช่างที่ นำรถไป ซ่อมประจำนะครับ ก็ ช่างวันนะครับ ก็หลังจากที่โทรสอบถามไปแล้วก็ช่างแนะนำให้เพิ่มสเตอร์ ก็ตอนนี้ใส่สเตอร์ 14 37 เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่า จะได้กำลังเครื่องประมาณเท่าไหร่ ข้างหน้ามีสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เลยต้องชะลอชะลอหน่อย สงสัยต้อง เทสอีกหนึ่งรอบ กับ ท่อผ่าหมก แล้วก็สเตอร์ 14 37 ยางหน้า 60/100 ยางหลัง 70/100 เดี๋ยวมาดูใหม่อีกรอบ ก็ได้ประมาณ 112 นะครับ พอดีรอบตัดไปก่อน ก็ถ้ารอบยังตัดอยู่ก็ต้อง ลดสเตอร์ลง เดี๋ยวคงจะไปเปลี่ยนสเตอร์ประมาณ 14-36 หรือไม่งั้นก็ 14-35 ก็ลองไปเรื่อยๆ